สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปที่สองของวันเสาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็เจอแนวทางที่ เอฟ ซี ถามหากันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดับสิบดอกแก้ว ดับหน่วยบนดอกชบานะคะ ดับสิบรักแรกพบนะคะ แล้วก็ของแอดหมูอรทัย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็เลยรีบนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ ข้อมูลที่แอดอธิบาย ก็ตามในส่วนของแต่ละสำนักที่เขาได้เขียนอธิบายไว้นะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก็สำนักแรกนะคะ ดับสิบรักแรกพบ อันนี้เป็นข้อมูลชุดเดิมนะคะ แนวทางงวดที่แล้วนะคะ ดับสิบให้เลขสี่ สลากออกศูนย์แปดสาม ก็ถือว่าผ่านด้วยกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ดับสิบดอกแก้ว เขาเปลี่ยนภาพพื้นหลังใหม่นะคะ ก็ใช้รูปดอกกุหลาบแทนรูปดอกเดิมนั่นเองเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสิบดอกแก้วให้เลขหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณของดับสิบดอกแก้วป้าแมวด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เป็นดับสิบรักแรกพบ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสาม สลากออกศูนย์แปดสาม ก็ถือว่าผ่านนะคะ สามไปอยู่หลักหน่วยนั่นเองเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสิบรักแรกพบให้เลขแปดด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณของดับสิบรักแรกพบด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นดับหน่วยบนดอกชบานะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้า สลากออกศูนย์แปดสาม ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันเลยเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสิบหน่วยบนดอกชบาให้เลขเจ็ดนะคะ ก็ใครที่ตามหาอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นแนวทางกันได้นะคะ แอดก็นำมาฝากกันแล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ดับหน่วยบนดอกชบาป้าแมวด้วยค่ะ สำนักต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นเลขดับของตัวลายพารวยนะคะ อันนี้แนวทางงวดที่แล้วดับบนให้เลขเก้า สลากออกศูนย์แปดสาม ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับบนทุกหลักนะคะ ให้เลขหกด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเนาะว่า งวดนี้นะคะ เลขบนจะมีเลขหกหรือเปล่านะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นดับล่างนะคะของตัวลายพารวยเหมือนกัน แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองค่ะ ก็สลากออกห้าเจ็ดก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างทุกหลักให้เลขเจ็ดด้วยกันนะคะ ของตัวลายพารวย ใครที่ชื่นชอบสำนักนี้แอดก็นำมาฝากแล้วนะคะ ก็ขอบคุณของตัวลายพารวยด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ ดับสองตัวบนของเอทัสนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ถือว่าผ่านนะคะ สองตัวบน แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับสองตัวบนก็จะมี สองห้าห้าสอง หก อา สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า หกเจ็ดเจ็ดหก ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ เป็นตัวเจาะนั่นเองเนาะ ก็ของเขาก็ผ่านมาหลายงวดแล้วอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอบคุณของเอทัสด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของนายก้านทูบนะคะ ดับบนแนวทางวันนี้ให้เลขสองเหมือนกันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของนายก้านทูบด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของแนวทางเลขเด็ดกันต่อเลย สำนักแรกค่ะจะเป็นของแอสไปนะคะ แนวทางงวดนี้ให้มาอยู่หนึ่งหางค่ะ แปดเจ็ดเจ็ดแปด นั่นเองเนาะ ก็ของเขาตัวเลขไม่เยอะเลย ยังไงก็หาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้เขาฝากบอกมานะคะ ก็ขอบคุณของแอสไปด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดรุ่งรุ่งนะคะ หวยไทยเลยอีสานเหนือ แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ กับภาพปริศนา ก็ถือว่าพลาดไปนะคะ ก็แต้มเดียวเองเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบของแอดรุ่งรุ่ง แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขสามตัวก็จะมี สามสองห้า แปดห้าเก้า แล้วก็ ห้าสองเก้า ด้วยกันนะคะ สองตัวก็มี สองห้า ห้าสาม ห้าเก้า หกสอง หกสาม เก้าแปด หกแปด แล้วก็ เก้าสอง ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ สอง สองห้า นี่ก็น่าจะอั้นเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็อย่าลืมหาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะของแอดรุ่งรุ่งด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เป็นเลขเจาะล่างของแอดหมูอรทัย แนวทางงวดนี้ค่ะ ให้มาสองหางนะคะ ก็จะมี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ค่ะ ก็ขอบคุณของแอดหมูอรทัยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนเหนือดวงนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นให้เลขหนึ่งนะคะ ตัวเจาะสามตัวก็คือสามเก้าหนึ่งนะคะ สองตัวก็คือหนึ่งสาม หนึ่งเก้า แล้วก็สามเก้าด้วยกันนะคะ ตัวเน้นของเขาก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ลองดูค่ะนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้ ของคนเหนือดวงก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ของเขาก็ไม่ขี้เหร่เนาะ เพราะแอดก็นำมาแบ่งปันหลายๆงวดอยู่เหมือนกัน ก็ขอบคุณของคนเหนือดวงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะ จะเป็นของอ่าแม่ต้นไผ่นะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขเก้านะคะ ตัวเจาะของเขาก็จะมีเก้าแปด เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสี่ด้วยกันนะคะ ตัวรองค่ะนะคะ เก้าสาม สี่สาม แล้วก็สี่ห้า ตัวเน้นเม็ดเดียวก็คือสี่เก้ากับแปดเก้านั่นเองเนาะ ส่วนเลขเจาะสามตัวค่ะ ก็คือหกสี่เก้า แล้วก็หกแปดเก้านะคะ กันแปดสามด้วยเนาะ ก็อันนี้เป็นของแม่ต้นไผ่ค่ะ ใครที่ติดตามของแม่ต้นไผ่อยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ สำนักนี้ก็งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ข้อมูลจากแม่ต้นไผ่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นให้เลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะ เจาะสองตัวค่ะนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ เลขเจาะสามตัวก็คือหกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หกเก้าหนึ่งนะคะ ต่อมาแนวทางเลขล่างค่ะ เลขเด่นให้เลขสี่กับเลขศูนย์นั่นเองเนาะ ตัวเจาะสองตัวก็คือสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวเน้นของเขาก็คือตัวที่มีปากกาสีแดงวงกลมไว้นั่นเองนะคะ ก็ของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ใครที่ติดตามผลงานก็มารับไปนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ เอทัศนะคะ อ่า สองตัวบนตรงๆนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นนั่นเองเนาะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดนะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า สองหนึ่ง สองสี่ สองเก้า สามศูนย์ สามสาม สามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้านะคะ ก็ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดด้วยกันสำหรับแนวทางตัวเจาะเลขเด่นของ เอทัศนั่นเองนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ สำนักนี้แอดก็เพิ่งเห็นข้อมูลก็เลยลองนำมาฝากกันดูนะคะ ก็ขอบคุณของ เอทัศด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันนะคะ ที่เหลือแอดก็ยังทำการบ้านนะคะ หาข้อมูลมาให้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าแอดเจอสำนักไหนก็จะรีบนะคะนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมก่อนใครเลย ก็สุดท้ายนี้ค่ะแอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเนาะแอดก็ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ